เคล็ดลับของมันอยู่ที่ว่าให้ทำทุกอย่างด้วยจิตว่าง
ครับ
แหมคำว่าจิตว่างคือว่างจากตัวกูและของกู
อืม
เมื่อไหร่ก็ตามที่เราทำงานทำการทำกิจใดๆก็ตามด้วยจิตว่างคำว่าจิตว่างไม่ได้หมายความไม่คิดอะไรเลยนะ
อืม
อันนั้นคือเออ
อืม
อันนั้นไม่โอเคหมายถึงว่าว่างจากตัวกูของกู
<chuckles>
ก่อนที่จะทำอะไรแบบมีสติก่อนทำให้ใจว่างๆว่างจากตัวกูของกูมีสติอยู่กับปัจจุบัน
ครับ อืม
แล้วลงมือทำโดยไม่ต้องมีใส่อคติทั้งบวกและลบอะไรลงไป
ครับ
เนาะคือหยุดก่อน
ใช่
หยุดคิดก่อนแล้วก็ค่อยคิด หยุดแล้วกลับมาอยู่กับตัวเองหายใจลึกๆลึกมาก แล้วก็ทำไปเพราะนั้นสิ่งที่มันทำออกมาเนี่ยมันเกิดจากความว่างว่างจากตัวกูของกูพอว่างจากตัวกูของกูปุ๊บเราจะไม่ได้คาดหวังไงว่าเออมันจะเป็นยังไง
เออ
เพราะเราก็ทำไปตามหน้าที่
คือ
เป็นนะ
คือ อ่า คนเวลาแบบทำงานเนาะ คือพอทำงานไปแล้วมันมีเจอปัญหา พอเจอปัญหาปุ๊บ มันไม่ได้ดั่งที่เราตั้งไว้อะ มันจะเกิดความทุกข์ ไม่รู้จบอะ เพราะว่าเราตั้งความหวังไว้ไง อาจารย์ก็เลยบอกว่า อย่างที่พี่บอกคือควรจะทำงานด้วยจิตว่าง ก็คือเรารู้ว่าเราทำงานเราล้างจานอยู่ เราก็ล้างจาน อ่า เราก็ต้องมีสติกับการว่าเราล้างจานอยู่นะ
บอกว่าเมื่อล้างจานจงล้างจาน
อา
และล้างจาน
ใช่ครับ
สาระสำคัญมีแค่นั้นโดยท่านอาจารย์ก็บอกว่าจิตที่มันปราศจากแมลงที่เข้ามาวุ่นวายจิตใจเป็นจิตที่สามารถทำอะไรได้แบบไม่น่าเชื่อ
อืม อืม สุด
สามารถทำอะไรก็ได้แล้วเราดื่มด่ำกับสิ่งที่เราทำ
ครับ
ไม่ว่างานนั้นจะต่ำต้อยขนาดไหนเราก็จะมีความสุขมีความสนุกกับงานที่เราทำโดยไม่ได้คิดว่ามันจะต่ำหรือมันจะสูง
อืม ใช่ ครับ
แล้วงานก็จะออกมาได้ด้วยดีด้วยซ้ำ
ถูกต้อง เพราะว่าเรามีความสุขกับการทำงาน
อืม